เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าหมากับแมวจรจัดของประเทศอิตาลีไม่ได้กินเศษอาหารเลยนะคะ หมาจรจัดกับแมวจรจัดที่นี่เขามีไม่เยอะ เวลาคนใจดีจะให้อาหารเขาเนี่ยเขาจะเนื้อสดนะคะ หมาเนี่ยก็กินสเต็กนะ ไม่ว่าจะเป็นสเต็กเนื้อหรือสเต็กหมูอะไรก็ตามเนี่ยมันกินแบบหนาแบบนี้เลยนะ คือเขาจะให้กินเป็นทั้งแผ่นเลยคือเนื้อสดเลยนะคะ แล้วแมวจรจัดเนี่ยกินเนื้อบดนะคะ แล้ววันนี้ขนุนก็จะไปให้อาหารแมวจรจัดที่อยู่ใต้บ้านของขนุนนะคะ มันมาตามตื้อนะคะอยากเข้าบ้านขนุนนะคะ แต่ขนุนไม่สามารถเลี้ยงแมวได้มีเหตุผลหลายอย่าง ขนุนก็จะเอาข้าวให้มันกินทุกวัน มันกินอะไรไปดูค่ะ ไม่เป็นไส้กรอกอย่างดีก็เป็นเนื้อบดนะคะ ถ้าเป็นหมาเนี่ยต้องเป็นสเต็กเนื้อแผ่นเลยนะคะ เนื้อพวกนี้ขนุนเอามากินนะคะเนื้ออย่างดีนะคะ เนี่ย เนื้อหมูอย่างดีนะ เนี่ย แล้วก็ไส้กรอกนี่อย่างดีลูกชายขนุนกินประจำนะคะ เนี่ย อาหารคนนี่แหละค่ะ มันกินเนี่ยวันนี้ขนุนจะให้เนื้อบดสดๆแบบนี้เลยไปให้มัน ยังอยู่ไหมเหมียวเหมียวอยู่ไหนลูก เจอแล้วตัวหนึ่ง ตัวนี้มันไม่ให้จับนะคะ แล้วมันก็เป็นโรคไม่สบาย เป็นหวัดแมวนะคะ กินข้าวไหมลูก กินไหม โอเคครับ ไปเดี๋ยวไปขึ้นกินบนกำแพงแล้วอีกตัวหนึ่งหายไปไหนวะ เดี๋ยวมันก็มานะคะ ตัวที่ตามตื้อขนุน อ้าวมีอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นไง มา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 กินด้วยกันลูก ยังกลัวขนุนอยู่เลยนะคะ ตัวนี้มันไม่ให้จับอ่ะกินลูกกิน อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น ถ้ามากันทุกตัวเนี่ยจะมีมากถึง18ตัวเลยนะคะ อ้าวมาแล้วที่รักมามาเร็วเนี่ย มีของให้เนี่ย มาช้าจริงเลย มาลูกเนี่ย เนี่ยตัวนี้ให้จับเฉยเลยตัวนี้อ่ะกินในถ้วยนี่แหละอ่ะไปไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ล้างเองลูก อร่อยครับอร่อย พวกนั้นมันไม่ยอมให้จับครับ อย่าเพิ่งถูแม่ลูกอย่าเพิ่งถูแม่ กินก่อนลูก มันชอบอ้อน กินลูกกิน นี่แหละเขาเรียกว่าทาสแมวกับทาสหมาเนี่ย หมาขนุนก็ชอบนะ เคยเลี้ยงหมาตั้ง6ตัวตอนอยู่เมืองไทย แล้วก็เคยเลี้ยงแมว2ตัวที่อยู่เมืองไทยเหมือนกันเพราะมาอยู่นี่มันเลี้ยงไม่ได้ เพราะเราต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ตลอดเลยแล้วใครจะดูมันนะ กินลูกกินลูก เห็นแล้วมีความสุข อร่อยครับ